ครับสวัสดีครับวันนี้มาซื้อของที่แม็คโครหาดใหญ่นะครับแต่เห็นว่าคนเยอะแยะมากนะครับซื้อของ โอ้เยอะแยะนะมีโชว์รูมมาตั้งอยู่ด้วยนะครับ ก็มีการชิมให้ด้วยนะครับวันนี้มีขายนะครับ มีครับชิมนะครับ นี่ขอชิมแล้วกันนะฮะ ก็ทำแบบสดๆเลยนะครับ นี่ ก็เป็นขนมปุยฝ้ายนะครับ ให้ชิมด้วยนะครับกินด้วย ทำบุญไปด้วยนะครับ มีใบเสร็จอย่าทิ้งนะครับนี่ ใบเสร็จนี้มีประโยชน์มาก นี่ครับมีสเตนเลสล้วนๆเลยครับล้วนๆเลย ชุดนี้ 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 12,000 นะ สินค้าเยอะแยะนะครับนี่ ครับสำหรับคนที่มีบัตรแม็คโครนะมีส่วนลดนะครับ 10% สำหรับส่วนน้ำแอดเวนเจอร์นะครับนี่ ลดทันที 10%